สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Jajha จะพาไปเที่ยว farm market นะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า Baugher's Farm Market ซึ่งจะอยู่ที่ Westminster Maryland ที่นี่จะมีสองตลาด แต่เราจะพาไปตลาดใหญ่มีฟาร์มอยู่ด้วย แล้วก็pick up ก็ได้ แล้วก็มีสวนสัตว์ด้วย แต่เราจะพาแค่ดูโซนของการขายผักผลไม้เท่านั้นเนาะอันนี้โซนเด็กเล่น นี่น้องจ๋าเล่นชิงช้าอยู่ แล้วก็มีมุมถ่ายรูป อันนี้น่าจะ
แล้วมีแทรกเตอร์เลย
อ่า มี tractor ด้วย เนี่ยมีมุมใส่ถ่ายรูปนิดนึง เล็กๆนะคะไม่ใหญ่ เสร็จแล้วเราก็จะพาเข้าไปดูข้างใน shop กัน ข้างในร้านเนี่ยขายผลไม้มีอะไรบ้างเนาะ ข้างหน้านี้ตรงนี้จะเป็นโซนขายดอกไม้ ก็ขายนะคะ เล็กๆ เอาไว้ปลูก เราก็ซื้อกลับไปบ้างนิดหน่อยเหมือนกันเพื่อไปปลูกที่บ้าน เป็นกระถางแขวน
แล้วมีดอกไม้สวย
ใช่ สวยนะนี่สีแดง อ่า ไป ไปดูข้างในกัน เดินเข้าไปละ ที่นี่จะมีผักและผลไม้จากฟาร์มของเขาเองนะคะ มาขาย มีอะไรบ้างจ๊ะจ๋า
มีแอปเปิ้ลเชอร์รี่บลูเบอร์รี่
มีข้าวโพด มะเขือเทศ มะเอ่อแตงกวา มะนาว ส้ม แล้วก็มีแยมใช่ไหม มีซอสต่างๆ มีขนมด้วย มีน้ำผลไม้
แล้วมีไอติม
อ่า มีไอศครีมด้วย ใช่ใช่
เป็นติด
นักท่องเที่ยวเนาะ
ตาม
ก็แวะซื้อ ก็มีของฝากในเมืองของเขาเนาะ ที่นี่สัญลักษณ์ของที่นี่เป็นผู้ชายใส่ชุดฟาร์ม แล้วก็มีเป็นหัวแอปเปิลนี่คือสัญสัญลักษณ์ของร้านนี้นะคะ นี่ผงปรุงอาหาร
แล้วอาหารอยู่ไหน
อร่อยนะ นี่เขาตัวนี้ดังๆเขาคือน้ำแอปเปิลและ apple cider จะจ่าซื้อไปหนึ่งขวดใช่ไหมขวดเล็กๆ เนี่ย เย็นหวานหวานอร่อยนะคะทำเอง เสร็จแล้วก็ ก็จะเนี่ยเป็นซอสใส่อาหารแล้วก็มีแยม เราจะจ๋าซื้ออะไร ซื้ออะไรกลับบ้าน
บลูเบอร์รี่ค่ะ
อ่าโอเค วันนี้ก็จบการช้อปปิ้งเพียงเท่านี้แล้วว่างๆ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันอีกเนาะ บ๊ายบาย